เหมือนชกกับผู้ชายค่ะ โค้ชย้อนเล่านาทีเคลิฟดวลกับจันแจ่มนะคะ ก่อนแอลจีเรียเนี่ยจะโดนปรับแพ้ไปค่ะ ย้อนรอยแมตช์เดือดนะคะ จันแจ่มสุวรรณเพ็งกับอิมานเคลิฟค่ะ นักชกชาวแอลจีเรีย ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะมีดราม่าเกิดขึ้นด้วยซ้ำค่ะท่ามกลางกระแสดราม่าเรื่องเพศสภาพของอิมานเคลิฟนะคะ นักชกชาวแอลจีเรียค่ะ ชาวไทยเองก็ตั้งตาคอยค่ะ แมตช์หยุดโลกสำคัญนะ ซึ่งจันแจ่มสุวรรณเพ็งนะคะกำลังจะเตรียมดวลหมัดกับอิมานเคลิฟ นักชกแอลจีเรียค่ะ ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ เวลาตีสามครึ่งทางรายการของเราเนี่ยก็เลยพามาย้อนแมตช์เดือดกันค่ะ ว่าทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาก่อนแล้วค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการดวลกันครั้งนั้นนะคะ ก่อนที่จะมีดราม่านี้เกิดขึ้นด้วยค่ะ จันแจ่มสุวรรณเพ็งค่ะ หลังไล่อัดตุรกีมวยหญิงโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ลิ้วเข้ารอบชิงชนะเลิศ การันตีเหรียญทองแดงมาแล้วนะคะ ให้ทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วด่านต่อไปเนี่ยนะคะ จันแจ่มจะต้องเจอของแข็งอย่างอิมานเคลิฟค่ะ นักชกชาวแอลจีเรียที่มีประเด็นร้อนเรื่องฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงนะคะ คู่หยุดโลกของจันแจ่มนะคะ กับอิมานเคลิฟนี้นะคะ ก็จะเริ่มวันที่ เจ็ด สิงหาคมค่ะ ซึ่งหลังการชกดวลกับตุรกีนะ จันแจ่มก็ได้ฉลองด้วยการเต้นโชว์ค่ะ แล้วก็บอกว่าก่อนชกเนี่ยเธอค่อนข้างกดดันนะคะ เพราะว่านักชกไทยเนี่ยตกรอบไปหมดแล้ว ที่ชนะได้ก็เพราะแก้ทางนักมวยตุรกีค่ะ ประกอบกับตัวเองเนี่ยชกดีด้วยนะคะ แม้จะตุนเหรียญทองแดงเอาไว้แล้ว แต่จันแจ่มบอกยังไม่ใช่เป้าหมายค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าสู้ตาย หนูไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยฮอร์โมนเพศชายเขาจะขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าเจอกันอีกก็ไม่ได้กลัว เพราะเราก็มีสองหมัดเหมือนกัน มาถึงตรงนี้ก็อยากจะไปให้สุดที่เหรียญทองค่ะ มาทางด้านของพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์นะคะ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะ เป็นโค้ชค่ะ บอกว่าจันแจ่มเนี่ยต่อยดีมากในไฟท์นี้นะคะ ชัยชนะวันนี้ก็เลยถือเป็นการปลดล็อกให้กับทีมกำปั้นไทยค่ะ เพราะไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่ๆแล้ว แต่นอกจากนี้คุณผู้ชมยังกล่าวถึงประเด็นนักชกแอลจีเรียค่ะว่าเคลิฟเนี่ยเคยไม่ผ่านการตรวจเพศสภาพในรายการชิงแชมป์โลกที่ประเทศอินเดียนะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ชกกับจันแจ่มเนี่ยแหละในรอบรองชนะเลิศนะคะ ทีนี้ค่ะเคลิฟเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะคะ แล้วจากนั้นรุ่งเช้าค่ะ สหพันธ์มวยสมัครเล่นนานาชาติหรือไอบ้านะคะ ก็ได้แจ้งให้จันแจ่มเป็นผู้ชนะแล้วก็เข้ารอบชิงชนะเลิศไปได้ค่ะ พันตำรวจโทวิจารณ์นะคะยังกล่าวต่อด้วยค่ะว่าเคลิฟเนี่ยมีความแข็งแกร่ง เหมือนชกกับผู้ชายเลย สามารถชกกับบรรจงสินสิริได้สบายๆ และการต่อยกับผู้หญิงในรุ่นเดียวกันเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะสามารถต่อกรกับเธอได้แน่ เพราะชกด้วยก็เจ็บมือเปล่าๆ โอ้โห นี่นะคะ ขณะที่คณะกรรมการโอลิมปิกแอลจีเรียค่ะ ออกมานะคะตอบโต้ในเรื่องประเด็นที่ว่าโอลิมปิกเนี่ยโดนกระหน่ำวิจารณ์นะ เรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องที่เคลิฟเนี่ยเป็นชายหรือเป็นหญิงกันแน่ เรื่องประเด็นเพศสภาพเนี่ยคณะกรรมการโอลิมปิกแอลจีเรียของแอลจีเรียนะต้องย้ำอย่างนี้นะคะ บอกว่าข้อกล่าวหาจากสื่อต่างประเทศบางสำนักเนี่ยเป็นการกุเรื่องโกหกที่ไม่เป็นธรรม เป็นการออกข่าวโจมตีที่เลวร้ายแล้วก็ขาดจริยธรรมค่ะ แล้วยังยืนยันนะคะว่าชาวแอลจีเรียทั้งประเทศเนี่ยขอยืนเคียงข้างเป็นกำลังใจให้กับเคลิฟอ่าอย่างไรก็ตามมาทางด้านของนักชกไทยเราเองนะคะจันแจ่มเนี่ยก็ได้กำลังใจมาเต็มร้อยค่ะ เพราะสามารถคว้าแชมป์เก่าเหรียญทองโอลิมปิกอย่างบูเซยัสซูเมเนลี่ได้นะคะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะคนนี้ถือว่าเป็นกระดูกชิ้นโตเลยนะคะ ของจันแจ่มก็คว่ำได้อย่างงดงามค่ะ ทีนี้เราก็ขอให้ชาวไทยเนี่ยร่วมส่งกำลังใจให้จันแจ่มกันค่ะ ร่วมลุ้นไปด้วยกันในวันพุธนี้นะคะ หวังว่าจันแจ่มเนี่ยจะสามารถคว้าเอาเหรียญทองมาให้คนไทยได้ชื่นชมกันค่ะ